สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามที่ตรงนี้ แล้วก็กดแจ้งเตือนที่ด้านหลังตรงนี้ จากนั้นกดทั้งหมดตรงนี้ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำกิจกรรมของแอป TikTok นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนั่นเองนะ แล้วก็จะมีดูวิดีโออะไรบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย กิจกรรมนี้สามารถทำได้ทุกคนเลย ทั้งคนที่มี TikTok อยู่แล้ว หรือว่าคนที่ยังไม่มี TikTok นะครับ สามารถเล่นได้หมดเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนกดลิงก์ใต้คลิปผมเพื่อทำการไปดาวน์โหลดแอป TikTok ก่อนนะครับ หลังจากที่เพื่อนกดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ให้ทำการล็อกอินแล้วก็เข้าสู่ระบบใน TikTok ให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าบัญชีอะไรต่างๆให้เสร็จก่อนนะครับ ต่อมาให้เพื่อนกดมาที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีรูปเหรียญอยู่ตรงนี้ หรือว่าเพื่อนๆจะกดมาที่ฉันตรงนี้ก็ได้นะครับ รูปคนรูปฉันตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไป มันก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็จะมีรูปเหรียญอยู่ตรงนี้เช่นกันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดรูปเหรียญตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับผม วิธีการเล่นกิจกรรมอันนี้เนี่ยเท่าที่ผมเห็นตอนนี้ก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือเชิญเพื่อนกับดูวิดีโอนะครับ ก็คือเชิญเพื่อนเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ ให้เพื่อนกดมาที่เชิญตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะ มันก็จะมี pop-up แบบนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยว่าจะเชิญด้วยอะไรนะ ไม่ว่าจะเป็น Messenger Facebook เอส เอ็ม เอส และก็อีเมลนะครับ ผมแนะนำให้คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปเลยนะครับ เพื่อไปแปะที่ไหนก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆอยากจะแปะนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นใน ไลน์ ในคอมเมนต์ของ YouTube อะไรต่างๆนะครับ สามารถเอาไปแปะได้เลยนะครับผม หลังจากที่เพื่อนเราทำการกดลิงก์แล้วก็ไปดาวน์โหลด TikTok แล้วก็เข้ามายืนยันรหัสแนะนำของเราในแอปปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เงินมาตามนี้นะครับ ของรางวัลล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ ก็คือจะได้เงิน สองพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ ต่อเพื่อน ห้า คนนะ เมื่อเราเชิญเพื่อนคนแรกปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้มาทันทีนะครับ เก้าร้อย บาทตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยนะครับ เก้าร้อย บาท อ่า ตอนแรกเนี่ยจะได้มาแค่ สี่ร้อย บาท แต่ว่า ห้าร้อย บาทเนี่ยเป็นโบนัสนะครับ ก็คือจะหมดภายใน หกสิบเก้า ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เลยนะ โอเค ก็ให้เพื่อนลองไปเชิญเพื่อนดูนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมไปดูใน YouTube มาเนี่ย มีหลายคนคอมเมนต์ไปถามถึงเรื่องรหัสแนะนำนะครับ ว่ามันใส่ตรงไหนใส่ยังไงนะครับ คือเท่าที่ผมจำได้เนี่ย มันจะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับ ช่องที่เราใส่รหัสแนะนำเนี่ย มันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เท่าที่ผมจำได้นะ ตอนที่ผมสมัครเข้ามาแรกๆเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือมันจะมีช่องให้ใส่เป็นรหัสแนะนำแล้วก็กดยืนยันรหัสแนะนำนะครับ ใครที่เพิ่งดาวน์โหลดใหม่ๆเนี่ย ก็ลองไปดูนะครับ แต่เงื่อนไขของมันก็คือเราต้องดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเพื่อนนั่นเองนะครับ ถ้าเราไปดาวน์โหลดเองใน Play Store หรือว่าใน App Store เนี่ย มันน่าจะไม่มีนะครับ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมต่อไปกันต่อนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างเลยนะครับ เชิญเพื่อนเพิ่มแล้วรับรางวัลนะครับ ตรงนี้เลยนะ ก็จะได้มา แปดพัน บาทเลยนะครับ ตรงนี้ สองคนแรกเนี่ยจะได้ไปเลยนะครับ สี่ร้อย บาทนะ สี่คนต่อไปก็คือ หนึ่งพันหกร้อย บาท แล้วก็อีก สิบสี่ คนเนี่ยก็คือจะได้มา หกพัน บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับด้านบนเลยนะครับ ก็คือเชิญหนึ่งคนก็จะได้ เก้าร้อย บาทเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีเวลาจำกัดด้วยก็คือภายใน หกสิบเก้า ชั่วโมงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมดูวิดีโอกันบ้างนะครับก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับกิจกรรมดูวิดีโอนะก็คือเราดูวิดีโอ สิบ นาทีก็จะได้มา แปดร้อย คะแนนนะครับดูวิดีโอ สามสิบ นาทีนะครับก็จะได้มา สองพันเก้าร้อย คะแนนนั่นเองนะครับวิธีการดูก็คือให้เรากดมาที่ไปตรงนี้นะครับเพื่อทำการดูวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปนะกดไปปุ๊บแล้วก็ดูวิดีโอตามปกติเลยอ่าเมื่อเราดูวิดีโอครบตามเวลาที่เขากำหนดเนี่ยเราก็จะได้คะแนนมานั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะ กิจกรรมก็น่าจะมีประมาณนี้เลยนะครับหลักๆเนี่ยก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะใครที่มีแอป TikTok อยู่แล้วก็ลองไปเชิญเพื่อนดูนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่มีก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปผมเพื่อไปดาวน์โหลดแอปได้นะครับเล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android เลยนะครับผมโอเคเราลองมาดูในส่วนของการถอนเงินกันบ้างนะครับก็คือตรงนี้เลยนะกดถอนเงินเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้คะแนนผมมีอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คะแนนนะครับก็จะเท่ากับ สอง บาทกับอีก สิบแปด สตางค์นะครับประมาณนั้นนะครับผมส่วนขั้นต่ำในการถอนก็คือ สาม บาทนะครับแต่ว่าจะถอนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับในส่วนของ สาม บาทนะแล้วก็จะมี สิบห้า บาท หกสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งร้อย บาทนะครับผมส่วนช่องทางการถอนก็จะมี True Money Wallet กับพร้อมเพย์นะครับใครอยากถอนเข้าอะไรก็เลือกได้เลยนะครับตรงนี้ผมยังถอนไม่ได้นะครับถ้าผมถอนได้ผมก็จะมาลองถอนให้เพื่อนๆดูนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ยังไม่มีแอป TikTok เนี่ยก็กดลิงก์ใต้คลิปผมเพื่อไปดาวน์โหลดได้นะครับสามารถเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเลยวิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะครับแค่เพื่อนๆกดลิงก์ใต้คลิปผมเพื่อไปดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับจากนั้นก็ล็อกอินด้วยเบอร์โทรหรือว่าอีเมลอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็เข้ามาในแอปหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้ามาในหน้ากิจกรรมตรงนี้แล้วก็เข้าไปยืนยันในส่วนของรหัสแนะนำนะครับก็จะได้เงินไปฟรีๆถ้าเพื่อนๆอยากได้เงินที่มันเยอะกว่านี้ก็สามารถไปเชิญเพื่อนได้นะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนั่นเองนะผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ